ตะวัน ดี ไอ วาย สวัสดีครับ การต่อแบตเตอรี่ การใช้งานในวงจร electronics วงจรไฟฟ้า หรือว่าในอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับ ก็จะต้องเออมี แบตเตอรี่สำหรับจ่ายให้กับพวกแอปพลิเคชัน หรือว่าวงจร electronics ต่างๆ ทั้งหลายนะครับ เพื่อให้วงจรเนี่ยทำงาน คราวนี้แบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายชนิดนะครับ ก็เป็นเช่น พวก alkaline นิกเกิลแคดเมียม หรือว่า lead acid อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้เราเลือกใช้ หลากหลายเลย แล้วคราวนี้นำมาต่อการใช้งานเนี่ย ก็จะ สงสัยหรือว่าว่าการต่อเนี่ยต่อยังไงนะครับ ซึ่งการต่อเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่สองอย่างนะครับ ก็คือเป็นการต่อแบบอนุกรม และก็การต่อแบบขนานนะครับ ไม่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น แบบใดก็ตามการต่อวงจรเนี่ยนะครับ ของแบตเตอรี่จะเหมือนกันหมดนะครับ จะมีหลักการเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เรามีแบตเตอรี่อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ มีแรงดันเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็มี หลอดไฟนะครับขนาด สองจุดสองห้า วัตต์นะครับ มีความต้านทาน หนึ่ง โอห์มนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านวงจร หนึ่งจุดห้า แอมป์ เข้าไปที่หลอดไฟก็จะทำให้หลอดไฟเนี่ยสว่างทำงานนะครับ แล้วก็จะมีกระแสไหลกลับมาที่แบตเตอรี่ ในวงจรนี้เรียกว่า ไอ บี เท่ากับลบ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ซึ่งกระแสไหลออกจากแบตเตอรี่ก็จะไหลผ่านหลอดไฟซึ่งเป็นโหลดนะครับ แล้วก็กลับมาที่แบตเตอรี่ มีค่าเป็นลบนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ดูตัวอย่างว่าเรา มีหลอดไฟอยู่นะครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ ก็มีมี อี หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ มีแบตเตอรี่ อี สอง นะครับ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราต้องการนำมาต่อเป็นแบบอนุกรมนะครับ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไรนะครับ ก็ขั้วบวกนะครับ ไปต่อกับโหลด แล้วก็นำมาต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ ก้อนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นำขั้วบวกไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ ลูกที่สองนะครับ หรือว่าก้อนที่สองนะครับ ก็จะทำให้วงจรเนี่ย ครบวงจรก็จะทำให้ มีกระแสไฟฟ้าไหล เราเรียกว่า ไอ หนึ่ง นะครับ จากแบตเตอรี่ลูกที่หนึ่ง แล้วก็ แบตเตอรี่ลูกที่สองนะครับ ไอ สอง มีค่าเท่ากับ ห้า แอมป์ โดยกระแสรวมของวงจรเนี่ยมีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง หมายถึง ไอ ที เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า แอมป์นะครับ เมื่อกระแสไหลในวงจรแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีแรงดันตกค่อมที่หลอดไฟนะครับ ก็จะทำให้หลอดไฟสว่าง คราวนี้มีข้อสังเกตอยู่ว่า จะเห็นว่ากระแสเนี่ยนะครับ ในวงจรเนี่ยจะมีค่าไหลเท่ากันหมดตลอดวงจรเลยนะครับ แต่แรงดันนะครับของ แบตเตอรี่เนี่ยจะนำมารวมกัน ซึ่ง ลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองเนี่ยจะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อแรงดันไหลผ่านโหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระแสไหลกลับไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ มีค่าเท่ากับลบห้าแอมป์นะครับ กระบวนการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่ากระบวนการของ กฎแรงดันของเคอร์ชอฟหรือตัวย่อว่า เค วี แอล ถ้าเรามีวงจร มีโหลดเป็นไฟ อยู่ชุดหนึ่งนะครับ เราต้องการต่อแบตเตอรี่แบบขนานนะครับ เราจะต่ออย่างไรนะครับ มาดูนะครับ เราก็นำเอาแบตเตอรี่นะครับ มาต่อตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบนิกเกิลแคดเมียมนะครับ หรือว่าเป็น แบตเตอรี่ที่เหมือนถ่านไฟฉายนะครับ กำหนดให้เป็น อี หนึ่ง นะครับ มีค่าแรงดันเท่ากับ หนึ่งจุดสอง โวลต์ กระแส สอง แอมป์ แล้วเราก็นำเอาลูกที่สองนะครับ แบตเตอรี่ก้อนที่สองเนี่ยนะครับ แบตเตอรี่มีค่าแรงดันเท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ กระแส สอง แอมป์นะครับ กระแสก็จะไหลในวงจรเนี่ยนะครับ มีอยู่สอง มีอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือ ไอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ ไอ สอง เท่ากับ สอง แอมป์ เมื่อกระแสไหลผ่านไปที่โหลดนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ก็คือ ไอ ที เท่ากับ สี่ แอมป์นะครับ ก็จะทำให้กระแสไหลผ่านโหลด ก็จะเกิดแรงดันตกค่อม E เท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ก็จะทำให้หลอดไฟสว่าง ที่สังเกตดูนะครับว่า อี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดสอง อี สอง เท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ให้เราดูนะครับว่าแรงดันของแบตเตอรี่ลูกไหนนะครับ มากที่สุดก็จะเป็นแรงดันของที่ตกค่อมโหลดนะครับ ก็คือ สามจุดเจ็ด โวลต์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า แรงดันนะครับของ อี หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ อี สอง ก็เท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ ก็จะทำให้แรงดันตกค่อมโหลดเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ ซึ่ง หลักการนี้เนี่ยจะเป็นกฎกระแสของเคอร์ชอฟนะครับ หรือตัวย่อว่า เค ซี แอล นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างเรามีแบตเตอรี่อยู่สองลูกนะครับ ลูกแรกนะครับ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ ลูกที่สองก็มีขนาด สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ฮาวเหมือนกันนะครับ คราวนี้เราต้องการนำมาต่อเป็นแบบอนุกรมนะครับ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไรนะครับ ก็มีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วก็นำเอาขั้วบวกกับขั้วลบของแต่ละแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ แต่ละลูกเนี่ยนะครับ มาต่อถึงกันนะครับก็จะทำให้เกิดแรงดันเท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีกระแสเท่ากับ ห้า แอมป์ฮาว แรงดันก็จะนำเอาของแรงดันแบตเตอรี่ทั้งสองลูกมารวมกันนะครับ กระแสก็จะมีค่าเท่ากับกระแสสูงสุดของแบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับ ถ้าเกิดในกรณีลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยมีกระแสเกิน ห้า แอมป์นะครับ อย่างเช่นมี ห้า แอมป์กับ สิบ แอมป์ กระแสของแบตเตอรี่ที่ output เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ แอมป์ฮาวนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ฮาวอยู่ สอง ลูกนะครับ ถ้าเราต้องการต่อแบบขนานนะครับ เราจะต่ออย่างไรนะครับ ก็นำเอาขั้วบวกกับขั้วบวกนะครับ มาต่อถึงกันนะครับ ระหว่างแบตเตอรี่ สอง ลูกนี้นะครับ แล้วก็นำขั้วลบกับขั้วลบนะครับ มาต่อถึงกันนะครับ ก็จะได้ค่าแรงดันที่ output เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ มีกระแสเท่ากับ สิบ แอมป์ฮาวนะครับ ถ้ากรณีที่แบตเตอรี่ลูกใดลูกหนึ่งนะครับ มีค่าแรงดันมากกว่า สิบสอง โวลต์ เช่น ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็จะทำให้แรงดัน output ที่ได้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์ด้วยเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเรามีแบตเตอรี่อยู่ทั้งหมด สอง ชุด ชุดละ สอง ลูก ซึ่งมีค่าแรงดันเท่ากับ สิบสอง โวลต์ มีค่ากระแสเท่ากับ ห้า แอมป์ฮาวนะครับ เมื่อเรานำแบตเตอรี่ชุดที่หนึ่งนำมาต่ออนุกรม เราก็จะได้วงจรดังรูปนะครับ เมื่อเรานำแบตเตอรี่ชุดที่สองมาต่ออนุกรม แล้วก็นำไปต่อขนานกับชุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ได้แรงดัน output เท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์ มีกระแสเท่ากับ สิบ แอมป์ฮาวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำวงจรหรือว่าวิธีการต่อแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยอ้างอิงสำหรับนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ หากมีคำถามหรือข้อแนะนำเขียนไว้ใน Comment ข้างล่างคลิปนี้ หากชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจตะวัน ดี ไอ วาย ขอบคุณครับ